มาครับ Shopee Candy ด่าน 1644 นะครับ 46 คุกกี้ 3 ลูกกลิ้งเสียงให้มา 22 เมตร เพิ่มจำนวน candy กันไปก่อนนะครับ หาทางทำลายคุกกี้ไป เพิ่มไอเทมพิเศษ
เหลือเชื่อ เลิศอ่ะ
เหลือ 11 โมงนะครับตอนนี้
เลิศอ่ะ ดีงาม เลิศอ่ะ ดีงาม เลิศอ่ะ
3 มุกที่เหลือ เรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม ดาวเดียวก็เอาแล้วครับมา